เฮ้ยแล้วทำไมแรดฟอร์ดมายืนกลางสนามมันนะพี่ชาย ไป เรเนโตซานเชส อุ๊ยโอ้โหเจอสกัดดาวรุ่ง
จะเข้าไปถึงบอลกันให้ได้เลยครับ
อุ้ยเป็นไงโอ้โหวานบิสก้าแบบอยู่หนึบเลยอะใบแดงที่ได้แบบว่า อุ้ยโอ้โหหาช่องอย่างนี้ยังไง
แพรวพราวจริงๆนะครับนี่เป็นอีกครั้งนะครับที่เขาโชว์
เฮ้ย โอ้โหจะตอกส้นให้พอปอกบาสักหน่อย
ตอกส้นให้เห็นเลยครับ
ปอกบานี่ตอนแรกโซชามายืนปีกซ้ายเอามาเปิดเกมฝั่งซ้าย
เชสฟาเบกาส
ดีอยู่เอาไปเอามากูแบบว่าเริ่มไปละเริ่มไปละ
จะเตะ ขึ้นไปนะครับให้ตัวริมเส้นครับ
อุ้ย เมื่อกี้โทรศัพท์เด้งมาว่ามีเงินเข้า10 ล้านนะครับ อุ้ย20 ล้านเลยเหรอ หมายถึง20 ล้าน Breakpoint นะครับ20 ล้านในฟีฟ่าเนี่ย เดี๋ยวผมต้องไปรับหน่อยแล้วเอาไว้ซื้อบรูโน่เฟอร์นันเดสหน่อย คือผมยังจะบอกว่าผมยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่ากดปุ่มคืออะไรแบบว่าแค่แบบ เล่นหาช่องแล้วก็ กดยิงกดนู่นนี่นั่นเข้าบอลเสียบไปทั่วนะคือผมยังไม่แบบไม่รู้จักการใช้
ใช้บอลสลับกันให้นะครับก็จะเป็น อีกครั้งครับ
skill นู่นนี่นั่นเลยอะ
พ็อกบา
โอ้โห อะไรเนี่ยโอ้โห เปิดมงอะไรสิ เฮ้ยมึงยังส่งอย่างนี้มึงยังตอกส้นอีกเหรอ
บาเลสกา คาวานี่ เชสฟาเบกาส
โอ้โหเจอ
เข้าอัดกันหนักเลยนะครับจังหวะนี้นะครับฝั่งตรงข้ามครับก็
แรดฟอร์ด
บอลไปได้
ลูกากู
เฮ้ยโอ้โหหรือว่าจะสอยไกลกูซะแล้วเอาทำไรนี่
เอเดนอาซา
และก็เป็นโอกาสลองส่งของเขาเลยครับ
พี่บ่าว จังหวะนี้ไปแล้วอารอนวันบิซาก้านี่โอ้โหโอ้โหส่งตัดเข้าใน โอ้โหบูโน่จะหลุดอยู่แล้วไปเร็วเพื่อนลูกชอ
เลี้ยงผ่านไปได้หนึ่งคนแล้วครับ
ลูกากู
พัดออกไปครับ
เฮ้ยพอบอกบา
พ็อกบา
ตรงกลับมา หาช่องหาช่อง
คาวานี่
โอ้โหดูด
เรียกีว่าทำได้เยี่ยมมากนะครับกับการเข้าไปแย่งบอล
กองเต้ใช่ไหมน่ะแม่ง
ฝั่งของเขาได้ครับ
ไม่เอาบอลไปเล่นที่บ้านเลยอะบอลแบบไม่ติดตีนเลยอะอุ้ยอุ้ย อุ้ยใครอะเบอร์2อะ
มาเลยครับโอกาสเหมาะแล้วครับเปิดบอลแล้วครับ
เบอร์2หรือเบอร์7 น่ะ เอาเสียบเฉย เฮ้ยเอา มึงไม่เลี้ยงเขาโกเลยอะเพื่อน
ครับบอลกระชอกออกไปครับก็ลุ้นกันต่อครับ
ไปโอ้โหแรดฟอร์ดยังโอ้โห
ทุ่มของพวกเขานะครับ
ส่งเผื่อไปหน่อย <laughs> เผื่อเป็นกิโลเลยแรดฟอร์ดบอกไงกูวิ่งมาราธอนหรือไงนี่
เชส ฟาเบกาส
เฮ้ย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 
เป็นการเข้าไปสกัดหนักนะครับเกมลุกฝั่งตรงข้ามได้ดีครับ
เกาเรื่องเกินพี่บ่าว
ครับยังต้องลุ้นกันต่อในช่วงทดเวลานี่นะครับทดมา2 นาทีครับ
กอเลสกา
โอ้โห จังหวะนี้โอ้โหดูดิกองเต้มใช่กองเต้ป่ะน่ะ
ลูกากู
แม่งเอาบอลไปเล่นที่บ้านแล้ว
และก็หมดครึ่งแรกเป็น ตัดสินใจที่จะเปลี่ยนตัวผู้เล่นแล้วนะครับ ดูครับว่าใครจะออกแล้วใครจะลงไปแทนครับ
อุ้ยปอกบา เฟอร์นันเดสกอเลสกา
เขายิงบอลไปได้สวย้ครับ
อุ้ยโอ อันนี้คือผมไม่ส่งนะแบบว่าผมไม่เกี่ยว
ลูกากู อาซา
โทษนิ้วโป้งมือผมนะผมไม่เกี่ยว เฮ้ย
ต้องบอกว่า
กูเสียไปทั่วเลยโอ้ยผมขอโทษด้วยครับพี่
ได้ลงตัวนะครับ ยอดเยี่ยมครับขยับเกมขึ้นไปได้
เฮ้ยโอ้ มึงยิงอย่างงี้เลยเหรอ
ไม่เป็นประตูครับ
ลูกยิงอย่างเอ้ยพระเจ้า
เขาก็ยิงเลยครับและลูกนี้ใกล้เคียงมากครับ
เฮ้ย มึงจะยิงอย่างงี้กูไม่ได้นะเพื่อน
จะเป็นประตูที่จะช่วยพวกเขาขึ้นนำแล้วนะครับ
แม็กควาย
ชอ
เฮ้ย ตอกส้นไปหนึ่งที ไปแล้วปั๊บปั๊บ ปั๊บ
คาวานี่
บอลได้นะครับ
โอ้โห เฮ้ยลงไปไหนอ่ะกอเลตก้า พี่ตู้กูไปแล้วอันติมอร์เวเนอร์ป่ะน่ะใช่ปะใช่เวเนอร์ไหม ใครวะฮาซาเหรอ
นะครับถ้าพวกเขาถึง
เฮ้ยโอ้โห DKR ส่งอะไรเนี่ยไม่เกี่ยวกับผมนะ
นะครับ
DKR ส่งเองไม่แบบมัน auto ไงผมแค่
ได้นะครับ
พาเล่นไปงั้นแหละ
ประตูอยู่ครับ
เฮ้ยโอ้ ตะกี้ตะก้ากู นี่แหละคูมันคุมไงไม่เกี่ยวผมนะอันนี้คูมันคุมตะกี้ตะก้าเวอร์ชั่น โรนัลคูมันอะไรเงี้ย โอ้โหไปเพื่อนปั๊บ
เยี่ยมเลยนะครับ
โอ้มึงไปไหนนะจ่ายย้อนหลังเป็นกิโลเลย เรเนโต้ซานเคสกูปีกขวาหรือกองกลางตัวรับเนี่ย
โอ้โหอ่านเกมขาดครับเข้าไปสกัดได้ถูกจังหวะเวลาเลยครับ
โอ้โห โอ้โหโอ้โหแรดฟอร์ดกระดูกยุงจริงๆ ปั๊บ โอ้โห มึงส่งอะไรของมึงเนี้ย
ได้นะครับแต่ไม่ผ่านครับ นิดนึงนะครับเลยทำให้เสียบอลเลย
กอเลสกา
ปุ๊บ เฮ้ย
อัสปิริกเวตา
เฮ้ยเอา โอ้โหมันลอกผมมันลอกมันมาแล้วมันมาแล้ว ซีเยสว่ะซีเยสนึกว่าตีมอร์เวเนอร์ตอนนี้ตีมอร์เวเนอร์
ลูกนี้โยนเข้ามาแล้วครับ
นั่งเป็นเพื่อนดอนนี่วันเดอร์เบกอะ อุ้ยโอ้โหดันเต้
และเขาก็เซฟลูกนั้นไว้ได้ครับ
ใครวะคุ้นๆว่ะดันเต้ทีมอะไรวะ เฟอร์นันเดส ไป ไปดิเพื่อนโอ้โหแรดฟอร์ดจังหวะนี้100 เมตรชาย
ดูครับรับส่งต่อบอลกันไปนี่ฝั่งตรงข้ามได้แต่มองไปตามๆกันเลยครับ
โอ้โห เลี้ยงเข้าประตูจังหวะนี้เลี้ยงเข้าประตูโอ้โหดูดิ พี่จะยิงอยู่แล้วแรดฟอร์ดบอกกูง้างขารอแล้วนี่มึงไม่ให้กูยิงหน่อยวะ
ยังทำชิ่งกันอยู่ครับ
ว้า มึงซีดาน turn ท่าอะไรมึงเนี่ย <laughs> turn ไปให้เขาหรือไง
ชอ
เออ ปั๊บ ปั๊บ
ลักออกไปนี่ตาม
โอ้โห ยูดิเกอร์ปะ หรือว่าซูมา เฮ้ย อาซา2019เลยเหรอรหัสนี้ กูเล่นกับบอทหรืออะไรเนี่ยบอทจะ กูจะแพ้บอทเหรอ
เยี่ยมเลยนะครับ
โอ้โห
ไปปั๊บแม่น
เชลซีเวอร์ชั่นสมัยพระเจ้าตาก
โอ้โหมีพื้นที่ว่างเลยครับพร้อมที่จะเปิดเข้าไปแล้ว
เอดินอาซา
ลูกนี้ครับกองหลังสามารถที่จะปรับบอล
อุ้ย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 มันเอามันเอา มันเอา
เชส
แล้วก็เปิดไปให้แรดฟอร์ดงง
กลับมาให้กับเพื่อนเลยครับ
ลูกากู
โอ้ยเสียบไม่ถึง
เอดานา
ฮึบโอ้โห เสียบพอดีเลยไอ้นี่มันก็ยิงพอดีเลยแฮะ เฮ้ยดันเต้เอาเรื่องอ่ะ
คาดว่าจะทด2 นาทีครับ
เฮ้ย โอ้ยจะเสมอไม่ได้ไปดิเพื่อนไป
ได้เยี่ยม
โอ้หมดเวลาซะเนาะเว้ยกูจะแพ้
เลยนะครับ
นั่นไง
เอาละครับผู้เล่นสำรองรออยู่ข้างสนามนานแล้วนะครับ
โอ้ยอ๋อมีต่อครึ่งเหรอ
ดูแล้วตรงนี้
โอ้โหจังหวะนี้แรดฟอร์ดเลี้ยงเข้าประตูไปแล้วครับ
เพื่อนแล้วล่ะครับ
เฮ้ยโอ้โห มันรู้ได้ไงมันรู้ มันบอกว่า พี่ดักมาหมดเร็วไอ้น้องป๊อกบา
บา
โอ้โหป๊อกบาบังภาษาอะไรเนี่ยตัวใหญ่ กว่าเขาประมาณ100 กว่าโล บังบอลไม่ได้ได้ไงเนี่ย
ดร็อกบา
ว่าโอ้โหเข้าสกัดแบบ เรเนโต้ซานเชสไอ้เชี่ยมึงเล่นกลางตัวรับปะน่ะ มึงปีกขวาเฮ้ยน้องชาย วิงแบ็กอะ
คาวานี่
โอ้ยทำไมป๊อกบาไม่วิ่งทำทางต่อวะ ถึงทำทางโอ้สวยสวย โอ้โห
ได้ดีนะครับตัด
ทำไมมันจะยิงแล้วแม่งอันนี้ตลอดเลยวะชอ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 
ฝั่งตรงข้ามมาได้ เป็นจังหวะดีแล้วครับมีโอกาสเปิดแล้ว
อุ้ย
และได้ลุ้นประตูครับ
อุ้ยโอ้โห
ลูกนี้ทำพลาดไป
ดีประตูในเกมถ้าเป็นประตูในชีวิตจริงแบบว่าโอแทฟฟอร์ดต้องย้ายประตูใหม่มา แบบ ขอเวลาครับย้ายประตูหน่อยครับอะไรเงี้ย
ลูกนี้ แล้วก็เป็นโอกาสลงของเขาเลยครับ
เฮ้ย เอ้า กรรมการ อะไรวะเนี่ย โอ้โหมีด็อกบาร์ด้วยเชลซีเวอร์ชั่น รวมมิตร
ถ้ายิงลูก
โอ้โหพุ่งช้าเดเกอา
ประตูครับ
มึงยังพุ่งเวสแฮมโนเบิลอยู่เลยวันนั้นอะมาร์คโนเบิลอะไรจำไม่ได้
รอนี้จุดโทษ นะครับ ประตูแสนจุดโทษอยู่แล้วนะครับและก็ไม่พลาดเหมือนเดิมครับ
ตำนานเวสแฮมเลยนะคนนั้นอะแบบลงมายิงไง
ยังสนุกอยู่นะครับยังต้องลุ้นกันต่อครับในช่วงครึ่งหลังของการต่อเวลาพิเศษ
โอ้โหล้ำหน้าได้ไงกูงง
เอดิสันคาวานี่ล้ำหน้า เป็นได้ทุ่มครับ
ไอ้นี่ก็ถ่ายแต่รูปอะไรเนี่ยไอ้ด้านซ้ายล่างเนี่ย มาเก็บบอลให้กูไม่ได้ไงวะ ตะกี้ตะก้า นี่เดี๋ยวสอนโคมันเล่นตะกี้ตะก้าเวอร์ชั่น แมนยู
ไม่
ไม่มีบวก
โอกาส
โอเคตะกี้ตะก้าเวอร์ชั่นโคมันจริงๆด้วย
เหลือเพียง8นาทีครับ จะหมดเวลาในช่วงต่อเวลาพิเศษ 120 นาทีแล้ว
ไปเพื่อนไปไป โอ้มึงดูดีมันบังบอลอะไรของมันวะ
อ่านเกมได้เยี่ยมครับเข้าไปสกัดได้ ตลอดเวลาเลยครับ สู้กันมาอย่างสนุกต่อเนื่องยาวนานจริงๆนะครับช่วงต่อเวลาพิเศษ
โอ้บอลอบตจริงๆเอ้ยรัดฟอร์ดเอาบอลหน่อยเฮ้ย
เหลืออีก 6 นาทีครับจะครบ120 นาทีแล้ว
คาวานี่
โอ้โห ไปเลยไปเลย
เอาละครับมาได้สวยแล้วครับแล้วก็โยนเข้า
โอ้โห
และตัวนี้เซซ่าอัสเปเกต้าเข้าสกัดหนักเลยครับ
มันเกินไป
นะครับยังต้องลุ้นกันต่อในช่วงทดเวลานี่นะครับทดเวลา2 นาทีครับ
จะแพ้อีกแล้วอ่ะ นี่กูแพ้สองตาติดมาแล้วนะเนี่ยรหัสเนี้ย <laughs> ไม่เคยชนะ แพ้กูก็ลง
ครั้งของลูกสาตูครับ
แพ้ตาที่สองอะนะ <laughs> เวลอัพได้ไงวะเนี่ย